คนล่าท้าผีมา แต่ไม่เจอเลย
ยังไงอะเล่ามา
คนล่าท้าผีตอนดึก แต่ไม่เจอเลยก็พันหลังไปก็ไม่เป็นไรแต่แล้วถามว่ามีอะไร
ตาถามว่ามีอะไรอะ
ไม่มีอะไร
แล้วบอกบอกมันมีอะไร
เออ
แล้วแล้วมึงว่าไงอีก
เดินไปไม่มีเลย
ผีพูดว่า
ไม่มีเลย
ถามมาว่า บ้านล้างบ้านล้าง
เห็นเห็นตาเหลือไหม
เป็นบ้านล้าง
ไม่เห็น
เจอใครอ่ะ
ไม่เจอเลย
อ้าว
เป็นบ้านล้าง
แต่ละขาก็ไม่มีอะไรเอากูหันไปเอาชิบหายไม่มีเลย
อ๋อ ก็ดูระหว่างระหว่างขา มีผีหรือเปล่าอะนะ
ใช่
ก็เจอไหม
ไม่เจอ
อ้าวแล้วคุยใครเมื่อวานอ่ะ
คือคือ
เมื่อคืนคุยใครบนบ้านอ่ะ
ท้าเขาอะท้า
คุยใครอ่ะ
ที่ท้าเขาอ่ะ
อ๋อคุยกับรถพ่อ
ใครนะ
พ่อ
ที่บอกว่ามึง มึงไม่ใช่คนมึงเป็นผีมึงออกไปอะนะ
ใช่
เขาคือใคร
คือผู้หญิงผมยาว
เหรอ
ที่บอกให้ดีกว่า บ้านหลังนั้น เคยเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยม
แต่หรือตาย
ตาเหลือตายนะ <laughs> มันตาเหลือนะ
แต่หรือตายนอนตาย
กูไม่กลัว
แต่หรือตาย
อืม
ฆาตกรแต่หรือตายแต่หรือตายฆาตกร
เป็นฆาตกรที่เยือกเย็น
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ที่ฆ่าคนเนี่ยเฮ้ย
เขาแก่ตายเลยเขาไม่เขาเขาแก่ตาย
ใจเย็น ใจเย็น
บ้านผีบ้านคนก็บ้านคนมีบ้านผีผีมาจากไหนวะฮะ
เพชรพูดดิ
ผีมาจากไหน
มีใครไปอยู่หรือเปล่า
บ้านบ้านคนเว้ยพี่บ้านผี
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ฮะ
ใจเย็น ใจเย็น เจ็บมือ เจ็บมือ โอเค bye bye หน่อยแล้ว